คนเกิดวันพฤหัสคะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสคะวันนี้เนี่ยจริงๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณนะคะคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหาอะไรเลยนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าฉันมีความสุขกับปัจจุบันที่ฉันอยู่ทุกอย่างเลยนะคะเอาเป็นว่า สิ่งที่คุณคาดหวังที่คุณถามถึงเรื่องความสำเร็จเป็นความสำเร็จที่มันจะได้มาจากการที่คุณได้ทำไว้แล้ว แล้วก็เป็นช่วงของการรอคอยโอกาสและความสำเร็จนะคะและคุณยังเหมือนกับว่าเมื่อคุณสำเร็จแล้วคุณก็จะชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะแล้วอย่างนี้นะคะวันนี้เป็นวันแห่งความสำเร็จเนี่ยไปเฉลิมฉลองกับคนในทีมงานคุณได้เลยนะคะถามเรื่องความรักต้องบอกว่าความรักของคุณเนี่ยอาจจะคุณพอใจตรงนี้แล้วนะคะคุณก็เลยไม่ได้ใฝ่หาในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ